ว้าว ตั้งแต่เปปเปอร์มินต์ย้ายเข้ามาอยู่ในปราสาทนี้นะ เริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเจ้าหญิงเข้าไปทุกวันทุกวันแล้วล่ะ คุณนางฟ้าตุ๊กตา จ้าจ้าจ้าเจ้าหญิงเปปเปอร์มินต์มามาเรามาดื่มชากันต่อดีกว่าเนาะ เอ้าคุณนางฟ้า ดื่มชาด้วยสิเปปเปอร์มินต์กินอยู่คนเดียว ไม่สนุกเลยอะก็ฉันน่ะเป็นนางฟ้าตุ๊กตา ฉันแค่ดมก็อิ่มแล้วละจ้า เรียกว่ามันนั่งดมเป็นเพื่อนละกันนะ ตั้งแต่เปปเปอร์มินต์กับชูการ์บาวมาอยู่ในปราสาทเนี้ย ฉันก็หายเหงาเลย ชีวิตมีความสุขสดใสขึ้นเยอะสุดๆไปเลย ไหนจะปราสาทที่สะอาดเอี่ยมอ่องไปซะทุกจุด แล้วยังอาหารอร่อยๆที่ชูการ์บาวทำมาให้อีกสุดยอด ใช่ใช่ใช่มีชูการ์บาวอยู่บ้านด้วยอ่ะ สบายสุดๆไปเลยแหละ เพราะว่าชูการ์บาวเขาเป็นคุณแม่บ้านดีเด่น ชอบทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ทำอาหารเก่งมากเปปเปอร์มินต์นะอ้วนพุงจะแตกก็เพราะชูการ์บาวทำอาหารอร่อยนี่แหละ ว่ายังไงจะสองสาวมาว่าอะไรกันอยู่ชูการ์บาวทำเค้กมาให้ ทันไหมทันไหมหรืออิ่มกันแล้ว ว้าวน่าทานสุดๆ วางเลยวางเลย ถึงอิ่มก็จะกินอีก ชูการ์บาวมานั่งคุยกันด้วยสิอ๋อเดี๋ยวมาคุยได้ไหมคุณนางฟ้าชูการ์บาวอยากไปทำความสะอาดต่ออีกนิดนึงใกล้เสร็จแล้วล่ะแล้วเดี๋ยวมานะจ้าสาวๆลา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  เป็นไงล่ะสุดยอดไปเลยเปล่าเราอยู่กันก็กินกินนอนนี่แหละ ที่เหลือชูการ์บาวเขาทำหมดเขาชอบ มากินเค้กกันดีกว่า นี่เปปเปอร์มินต์แล้วอย่าลืมที่ฉันเคยเตือนนะ ว่าห้องใต้หลังคาห้ามเข้าเด็ดขาดถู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 ห้องนี้เสร็จก็เรียบร้อยสะอาดเอี่ยมอ่องไปทั้งปราสาทแล้ว เสร็จฮ่ามีความสุขเดินไปทางไหนก็ได้กลิ่นสะอาด ทำไมชูการ์บาวรู้สึกว่ายังมีกลิ่นฝุ่นอยู่นะ ยังมีฝุ่นอยู่ตรงไหนเนี่ยชูการ์บาวก็ถูหมดทั้ง3ชั้นแล้วนะเนี่ยอุ๊ยพูดถึง3ชั้นวันก่อนจำได้แว่วๆว่าคุณนางฟ้าตุ๊กตาบอกบ้านมี4ชั้นแปลว่าอีกชั้นหนึ่งที่เรายังไม่ได้ขึ้นไปต้องมีฝุ่นหนาแน่ๆเลยโหยไม่ไหวไม่ไหวคิดได้แล้วว่าคันไม้คันมือไปทำความสะอาดซะหน่อยดีกว่า ลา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  เนี่ยเหรอห้องใต้หลังคาโอ้โห แค่แอบดูอย่างนี้ยังเห็นฝุ่นเพียบเลยฉันจะคันไม้คันมืออยากทำความสะอาดแล้วสิอึ๊บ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  อะไรเนี่ยจากเย็บผ้าสงสัยห้องนี้มีเอาไว้เย็บเสื้อผ้าเจ้าหญิงแน่เลยอะข้างในมีเสื้อผ้าเจ้าหญิงเต็มเลยไว้กรีดไว้กรีดเข้าไปทำความสะอาดเลยดีกว่า เอาจักรออกมาก่อนฮะ ฮะเสียงชูการ์บาวนี่ข้างบนข้างบนเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยเดี๋ยวเปปเปอร์มินต์ต้องรีบไปดูแล้ว เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเปปเปอร์มินต์พาฉันไปด้วยอุ้มฉันไปด้วยอุ๊ยอุ๊ยลืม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 มาไปขึ้นไปดูชูการ์บาวกัน เกิดอะไรขึ้นชูกระบาวเกิดอะไรขึ้น แย่แล้วชูกระบาวเป็นลมนอนตาค้างเลย คุณนางฟ้าทำยังไงดีเนี่ย ดูสภาพแล้วเนี่ยนะ นางฟ้าคิดว่าชูกระบาวต้องขึ้นไปชั้นบนแล้วตกลงมาแน่ๆเลยฮะก็คุณนางฟ้าห้ามขึ้นนี่นาชูกระบาวจะขึ้นไปได้ยังไงล่ะฮะก็ห้องข้างบนน่ะมันมีเวทมนต์นะสิใครไปอยู่ใกล้ได้ไม่นานถ้าจิตอ่อนน่ะจะต้องเผลอขึ้นไปทุกคนนั่นแหละโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอุ๊ยฟื้นแล้วชูกระบาวเป็นไรชูกระบาวคาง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 อะไรคางแตกเหรอตกลงมาคางกระแทกใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่คางคางคางอะไรเจ็บจนอยากคางโอ๊ยโอ๊ยเลยชูกระบาวไม่ใช่ไม่ใช่คางคกยักษ์คางคกยักษ์ฮะคางคกยักษ์ใช่ใช่ใช่ชูกระบาวเจอคางคกยักษ์อยู่ข้างบนโอ๊ยขอนั่งก่อนนะขอนั่งก่อนนะฮึบฮึบฮึบฮ่าแปลว่าเธอเห็นสิ่งนั้นแล้วละสิสิ่งนั้นอะไรอะบอกเปปเปอร์มินด้วยตอนนี้เหมือนเปปเปอร์มินไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียวเลยนะเนี่ยอ่ะไหนๆก็ถึงขั้นนี้ละแคนดี้ลงมาจากแคนดี้แคนดี้
มาแล้วจ้า
ใจเย็นจ้ะใจเย็นแคนดี้มาทางนี้มาแคนดี้มาไม่ต้องกลัวนะทุกคนแคนดี้เป็นคางคกยักษ์ที่อาศัยอยู่ในปราสาทนี้หานี่เธอไม่เหมาะกับชื่อแคนดี้เลยนะแล้วก็ไม่เหมาะที่จะอาศัยอยู่ในปราสาทด้วยน่ากลัว แคนดี้เสียใจ ฮะพูดได้ด้วยอย่าไปว่าแคนดี้เลยแคนดี้เขาเป็นคางคกแต่เขาถูกสาปมาจริงๆแล้วตอนแรกเขาไม่ได้เป็นคางคกหรอกเขาน่ารักแล้วก็ใจดีด้วยนะเอ้าแล้วเธอเป็นอะไรเนี่ยก่อนจะเป็นคางคกอะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันตอนที่ฉันเพิ่งมาอยู่ที่เนี่ยแคนดี้เขาก็เป็นอย่างนี้แล้วแล้วเขาก็บอกว่าเขาโดนสาปมาแต่ฉันไม่รู้ว่าเขาสาปมาจากอะไรแคนดี้แคนดี้แม่หนูคางคกแต่ก่อนเธอเป็นอะไรหรอฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะฉันถูกสาปให้เป็นคางคกแล้วก็ถูกลบความจำทั้งหมดเลยฉันเคยเป็นอะไรก็จำไม่ได้เขาบอกว่าเมื่อถึงเวลาจะมีคนมาช่วยคำสาปนั้นหายเองฉันก็รออยู่ในปราสาทเนี้ยมาเป็นร้อยปีแล้วเนี่ยฮะเป็นร้อยปี โจทย์ยากๆแบบนี้นะเปปเปอร์มินแก้ได้แน่นอนทุกคนไว้ใจเปปเปอร์มินเถอะเดี๋ยวเปปเปอร์มินจะหาทางช่วยแคนดี้ให้กลับมาเป็นปกติให้ได้หามั่นใจเหรือเปปเปอร์มินนี่คำสาปเป็นร้อยปีเลยนะน่ายังไงก็ต้องมีทางช่วยชูกระบ่าวอย่าลืมช่วยเปปเปอร์มินด้วยละกันนะแต่ก่อนอื่นเลยเธอไม่ได้อาบน้ำมานานแค่ไหนแล้วเนี่ยแคนดี้ฝุ่นเต็มตัวไปหมดเลยไปอาบน้ำเถอะไปแล้วเดี๋ยวชูกระบ่าวจะทำความสะอาดห้องให้ดีป่ะโอ้ขอบคุณมากเลยนะทั้งสองสาวแคนดี้ไม่คิดเลยว่าจะมีคนมาใจดีกับแคนดี้ ซึ้งอะซึ้งซึ้งซึ้งจ้าจ้าจ้าไหนๆก็ถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนี่เนาะงั้นบ้านเราก็มีกันอยู่4คนนี่แหละใช่ใช่ใช่แล้วก็ใจเย็นนะแคนดี้จะต้องหาทางช่วยแคนดี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ